และที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ ตามันเหลือบไปเห็นอะไรที่ดีต่อใจ อยากจะกินให้หมดเลยแล้วเธอจะรักกันไหมหัวใจให้เธอทั้งหมดเลยให้เธอตลอดไป อยากจะกินอะไรก็กินตามใจมันคือความสุขของฉัน เห็นของกินน้ำลายแทบไหลมันของอร่อยทั้งนั้นไม่ได้กินฉันก็ยังไม่นอนหมูทอดเป็นไฟมันก็ยังไม่พออาจจะไม่ลองเหมือนพระเอกละครแต่ไม่ปรุงอุ่นๆให้เธอหนุนนอน
และถึงฉันอ้วนอยากให้เธอตอบสักคำ เอ้ยอยากให้มาบอกละกันถึงจะเอาแต่กินแต่จะไม่ลืมสักวันยังว่า ในวันที่เรารักกันอาจจะชอบเฟรนช์ฟรายหรือว่าจะเป็นหมูทอดอยากให้เธอลองกินแล้วเธอจะบอกสุดยอดมันอร่อยจริง ๆได้ลองแล้วเธอจะชอบใครต่อใครก็ลองฉันบอกตรงๆไม่
กินอะไรลิน ต้ม
ไม่ว่าจะเป็นไอ
หลอก
อิเมกินอะไร
ตรงไอเต็มหรือว่าบิงซูนี่มันยิ่งดี ถ้าเธอได้กินจริงๆฉันก็รับรองว่านี่มันยังฟินเลย
มือขวานี่ลูกเอามือขวานี่ อามเลยอะไม่ทันใจอามเลย ไม่ใช่หนูต้องเอาส้อมถือมือนี้นี่เอาส้อมถือมือนี้ นี่ถือส้อมแล้วก็จิ้ม จิ้มเลย นี่เอามือนี้จิ้ม นั่นแหละจิ้มแล้วก็ใส่ปากไปเลย อ้ามอร่อยไหมลูก